สุขที่มันเสือมันแค่เก่า ว่าในสมุดเจ้า สบายบางเด้อบ่น้อ พี่น้องป้องปายเอ่ย สวัสดียามแลง อากาศเย็นๆ ก่อนตะเวนจะลับฟ้า มื้อนี้มาอัปเดต ชมบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนายามแลง เด้อพี่น้องป้องปาย อันนี้ก็ข้าว ข้าวหว่านข้าวนาหว่าน บนตะกร้าเลยพี่น้องป้องปาย อันนี้คือข้าวนาหว่านที่ที่ ที่คือกาพุ่นล่ะพี่น้องเอ้ย ฝนบ่ตกหลายมื้อ น้ำก็ เริ่มหายเหียดหายไปแล้ว ข้าวที่เสียงงามสม่ำเสมอดีอยู่ ชมบรรยากาศยามมื้อแลงยามเย็นๆ อีสานบ้านเฮา ก่อนตะเวนสิลับฟ้า มาอัปเดตข้าวทุ่งไร่ทุ่งนา ข้าวนาหว่าน ตะเวนกำลังจะลับฟ้าไปแล้วพี่น้องป้องปาย มื้อนี้สงสัยจะปลอดฝน ทางนี้ปลอดฝน ช่วงนี้ฝนบ่ค่อยมีบ่ค่อยตกปานใด ตกเป็นแห้งๆว่าซั่นนะ ฟังเขียดจะนาฮ้อยฮ้องยามมื้อแลงแอ๊บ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  บ่เห็นแต่เสียงนกตูมบ่เห็นบ่เห็นเสียงนกตูม ปกติจะมีเสียงนกตูมฮ้อง ค่ำๆซ้ำนี่ตกนกตูมฮ้อง ฮ้องตูมตูม บ่คราวก็ปัง เสร็จบักกองดอง ลาบจากการกล้วยเรียบร้อย นกตูม นกตูมนกไก่นา มีแต่นกกระปูด ฮ้องปูดปูดปูดเนาะ นกกระปูดนกกด ภาษาไทยว่านกกระปูดตาแดง น้ำแห้งก็ตาย บรรยากาศยามเย็นๆ พี่น้องเอ๋ย หญ้าก็หลายหลายพุ่นนะ ฟังเสียงนกกระปูดฮ้อง บรรยากาศยามมื้อแลง ท้องฟ้าจะเป็นสี ลายๆด่างๆแบบนี้นะ มื้อนี้ก็เดือนสิงหาแล้ว สิบห้าสิงหา กลางเดือนสิงหาแล้ว บรรยากาศอีเกิ่งก็ว่าขี้ฟ้าบังอยู่ อันนี้เห็นพอมัวๆเลย มีเมฆบัง สำหรับดวงอีเกิ่งตะเวนตะวันดวงจันทร์ก็ได้ อัปเดตเขา เสียแต่ว่า ฝนนี้ปลา น้ำให้หน้าแห้งเบิดเลยบ่ยังเลย ใบเขาก็เริ่มเหลืองๆแน่แล้ว ที่แห้ง เขากำลังเป็นกกเป็นกอ กำลังแตกกอ ที่กะทีไปจักหน่อยนึง ปลูกบ้านทีได้หลายลำเพิ่นว่า หลายลำแต่ห่วงบ่ค่อยใหญ่ นกหนูปูปีกำลังเขา อยู่เขานอนหาเฮียนหาห้าง คนกำลังกลับเข้าบ้านคือกัน แต่ส่วนมากก็อยู่ตามไร่ตรงนา มีเถียงไร่เถียงนาอยู่บ้านโอ้ยอยู่นาสบาย มีไฟมีมีไฟฟ้าใช้ทุกหม้อง คนอยู่หม้องใดไฟฟ้าฮ้อนหม้องนั้น อยู่เตรียมเถียงไร่เถียงนาแถวนี้ เถียงไร่เถียงนาสบายดี อากาศปลอดโปร่งว่าซั่น ในบ้านมันแออัดวุ่นวาย พากันอยู่ตามไร่ทุ่งนา หากินง่าย มีรถมีเรือใช้สบายถนนหนทางไปฮอดทุกหม้อง สมัยใหม่สมัยซุมื้อนี้คือแต่ก่อน ตีแต่ก่อนน่ะยากลำบากการถนนหนทาง ไฟฟ้าก็บ่มีใช้ แต่ก็อยู่ได้ แต่พ่อแต่แม่ อยู่ได้สบายสบาย หากินตามธรรมชาติ ไร่ทุ่งนาปูปลากบเขียด ค่ำมา หาใส่เห็ดใส่หมองซั้นตั่ว มาอัปเดต ชมพามาชมนาข้าว บรรยากาศยามมื้อแลงยามอากาศเย็นๆพี่น้องปองปาย ท้องฟ้าสี เหลืองๆสีทองๆ ขณะนี้ก็เวลาสิบแปดนาฬิกากว่าๆ พามาชมข้าวงามๆ ชมบรรยากาศยามเย็นๆ อีสานบ้านเฮา สำหรับคลิปนี้คงก็เอาไว้ส่ำซะก่อนนะพี่น้องป้องปาย เดี๋ยวจะมาอัปเดตข้าวงามๆ ให้เบิ่ง ยามมีน้ำพุ้นละ ฝนตกมาก่อน ช่วงนี้แห้งหลายพุ้นนะ แห้งเลย บ่มีน้ำจักหยดเลย ใบข้าวก็เริ่มเหลืองแล้ว เดี๋ยวพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องป้องปาย คนที่เข้ามารับชม มาติดตาม กดกระดิ่ง กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ ทุกหม่องทุกบ่อน ทุกคนทุกท่าน สวัสดีครับ